เรื่องของกีฬากรีฑาจริงๆแล้วก็เหมือนกับกีฬาทุกชนิดนะครับกรีฑาเนี่ยกลับมีความสำคัญมากเลยในเรื่องจิตใจเพราะว่าหลายครั้งในหลายอีเวนต์เนี่ยมันใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเราฝึกซ้อมมากันสิบปีเราอาจจะใช้เวลาไม่กี่วินาทีในการที่จะแข่งเพราะฉะนั้นแรงกดดันของนักกีฬาเนี่ยก็มีเยอะพอสมควรในเรื่องของไอ้ตัว demand ของกีฬาเนี่ยไอ้ตัวตัวความความที่ต้องกีฬามันต้องการมันเรียกร้องจากเราเนี่ยมันเยอะนะครับมันก็เลยบีบคั้นนักกีฬานิดนึง เรื่องของการฝึกจิตใจจึงเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับนักกรีฑาเช่นเดียวกันกับในกีฬาอื่นๆครับในความจริงเราควรจะฝึกกันต่อเนื่องยาวนานนะแต่ว่าถ้าจะเอาแบบใกล้ๆตอนนี้ก็เราก็ต้องมีความคิดว่าเราไปแข่งกับนักกีฬาชั้นยอดของโลกนะครับเราไม่ได้ไม่ได้ไปต่อยกับเขา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเขานะครับก็คือว่าเราก็ทำของเราถ้าเราสนใจในส่วนของเรานะครับว่าเราทำขั้นตอนที่ต้องควรจะทำของเราเนี่ยครบถ้วนแล้วเนี่ยแล้วก็ผลงานของเราออกมาดีที่สุดที่เราสามารถทำได้เนี่ยมันก็คือความสำเร็จแล้วโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปชนะแชมป์โลกพวกนั้นนะครับในตรงเนี้ยพอพอเข้าไปใกล้ๆนักกีฬาส่วนใหญ่จะรู้สึกประหม่า พอรู้สึกประหม่าเนี่ยไอ้ขั้นตอนที่ควรจะทำอ่ะเช่นว่าปล่อยให้ร่างกายผ่อนคลายแล้วทำงานไปหรือปล่อยให้จิตใจสงบแล้วก็แล้วก็วิ่งให้เต็มที่เนี่ยมันกลับกลายเป็นถูกรบกวนนะครับอย่างนี้จริงๆแล้วเรารบกวนตัวเองอ่ะเราไปสนใจเขาว่าเขาเป็นแชมป์โลกเขาเป็นคนเก่งที่สุดอะไรเงี้ยเราก็เลยไป ไปไปไปบั่นทอนตัวเองนะครับงั้นนักกีฬาก็ควรจะเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้แล้วว่า ลองคิดภาพในใจนะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกับพวกเนี้ย เราเห็นเขาอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าเรารู้สึกสงบ เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วเรารู้สึกว่าเราจะทำขั้นตอนทุกขั้นตอนที่เราเตรียมมาครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้เขาแสดงความสามารถสูงสุดได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย เป้าหมายสำคัญของการแข่งขันน่ะมันไม่ใช่ว่าได้ไปโอลิมปิกหรือได้เหรียญได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป้าหมายสำคัญคือว่าทำให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเองทำได้ นะถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวเองทำได้แล้วมันไม่มีอะไรดีไปกว่านั้นแล้วนะครับเพียงแต่ว่าบางทีเราไปคิดเกินไปนะครับหวังว่ามันจะไปได้มากกว่านั้นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับครับผม
กับกีฬาที่มันต้องตัดสินกัน